กราบสวัสดีทุกท่านนะครับพบกับผมเฮียเต๋าตกงาน วันนี้เราอยู่กันที่ Secret Cleopatra เริ่มแรกเนี่ยเราก็ปรับ bet ให้เหลือสองแล้วก็ซื้อ free spin เนี่ยขั้นต่ำสุดเนี่ย free spin จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ พอเราซื้อ free spin แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาปั่นเพื่อเพิ่มตัวคูณของมันนะ เนี่ยเดี๋ยวดูก่อนถ้าลงเขียวแสดงว่าเราได้ ได้แล้วครับทุกคนดูบวกสองดิบวกสองไอ้เหี้ยเอ้ยเลยไปหน่อย ใจหายวาบเลย เอาเท่านี้ดีกว่าพอละ คูณก็คือตอนนี้เนี่ยคูณทีเนี่ยถ้าคูณเพิ่มทีละสามทีละสามนะครับ จัดไปเลยหมุนครั้งแรกไหลวะเนี่ยอุ้ยมาแล้วมาแล้วอุ้ยเริ่มไหลแล้วเห็นไหมทุกคนเป็นคูณสี่แล้วคูณเจ็ดแล้ว โคตรเอาเลยเนี่ยแค่ bet แรกนะแค่ bet แรกนะคูณสิบแล้วอะอ่ะไปต่อครับต่อเนื่องคูณสิบสามอย่าเพิ่งหยุดอย่าเพิ่งโอ้ย โอ้โหทุกคน มาแล้ว bet แรกได้ตังค์เท่าไหร่เนี่ย เฮียเย็ดเคไหลไม่หยุดไหลไม่หยุดรางวัลไม่กะ อือต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องเลยโหมันแตกดีจริงอ่ะเขาบอกว่าคลีโอพัตรานี่แตกดีเพิ่งรู้นะเนี่ยเนี่ย ว่ามันแตกดีขนาดนี้เนี่ยโอ้โห นี่ก็ได้คืนทุนแล้วเนี่ย bet เดียวเนี่ยเราเมื่อกี้เราซื้อ free spin แค่ร้อยห้าสิบเองนะทุกคนดูไว้ ก็ใครอยากจะเล่นที่เดียวกับเฮียเต๋านะเดี๋ยวกดที่ล่างคลิปเลย เดี๋ยวเฮียเต๋าจะขึ้นลิงก์สมัครไว้ให้ หรืออีกช่องทางหนึ่งก็คือ add ไปที่ไลน์ที่เฮียเต๋าขึ้นไว้มุมล่างขวาได้เลยนะ ก็เฮียเต๋าไม่อยากจะพูดเยอะนะแต่ที่เฮียเต๋าเล่นอยู่เนี่ยเขามีสิบเปอร์เซ็นต์ฝากครั้งแรกของวันเลยเฮียเต๋าฝากแค่สามร้อยอ่ะได้โบนัสมาอีกสามสิบบาทอ่ะคิดดู โอ้ย bet นี้แม่ง ได้แค่คูณสิบหกเองว่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้น bet หน้ากันดีกว่าว่าแม่งจะไหลหรือเปล่าแต่เขาบอกว่ามันไหลดีจริงนะเว้ย แม่ง เอาดิเอาดิเอาดิเอามาแล้วไอ้เหี้ยมามามาคูณสิบเก้าแล้วอีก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 นิดเว้ยแม่งยี่สิบสองแล้วเว้ย แม่งสุดจริง มาดิไหลไม่หยุดแล้วแบบนี้ไหลยาวแล้วยี่สิบห้าแล้วยี่สิบห้าแล้วลุ้นว่ะลุ้นว่ะยี่สิบแปดแล้วอุ้ย แม่งไม่อยากจะพูดเยอะว่ะเจ็บคอว่ะไอ้เหี้ยสามสิบเอ็ดแล้ว อืมทำไมหยุดแค่นี้วะ ดูดิสามเอ็ดได้เท่าไหร่ได้ตังค์เท่าไหร่ รอดูเลยเอเค ไม่อยากพูดเยอะไอ้แม่ย้อย อืมรางวัลไม่ไก่อีกแล้วโหแม่งทุนกูสามร้อยซื้อสปินแค่ร้อยห้าสิบตอนนี้แม่งได้มาคืนมาโหแตกรัวๆว่ะไม่อยากจะพูดเยอะ เจ็บคอว่ะ อือหือแค่นี้ก็กำไรเห็นเห็นแล้วอะครับสามร้อยสามสิบสี่บาทนะครับทุกคนยังเหลืออีกห้า bet ตอนนี้ก็คูณสามเอ็ดแล้วครับ แม่งไปต่อรัวๆเว้ย วันนี้เอาเว้ยสามสี่แล้วสัตว์วันนี้กูได้ค่าข้าวเลยไอ้เหี้ย ค่าหงค่าหอเดี๋ยวก็คงมา สี่สิบ อือหือสี่สิบเองอีกนิดหน่อยก็ไม่แถมให้อ่ะคุณคลีโอพัตราครับ อือหือยอดรวมตอนนี้ก็คือแปดร้อยสามสิบเก้าแล้วอะครับยังเหลืออีกสี่ bet นะไปต่อไปต่อไม่รอแล้วนะ อืมอือหือคูณสี่สิบสามคูณสี่สิบหกจัดไปดิ สี่เก้าเฮ็ดเค ไอ้เหี้ยห้าสองแล้วอ่ะ อืมห้าสิบห้าครับ เฮ็ดเค ห้าสิบแปดไปต่อแล้วว่ะสุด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 หกสิบเอ็ดเย็ดเป็ดไหลต่อเนื่องอ่ะอือหกสี่ว่ะ โห bet นี้แม่งคือสุดจริงว่ะ หกเจ็ดแล้วโอ้โหต้องมีเงินเป็นพันแล้วอะผมว่า อือหือ อือหือสามร้อยสามสิบห้าครับทุกคน ตอนนี้ยอดรวมเราอยู่พันร้อยเจ็ดสิบสี่แล้วนะ จริงๆเนี่ยเราฝากแค่สามร้อยเองนะ เราซื้อ free spin แค่ร้อยห้าสิบเองนะทุนเราจริงๆแม่งร้อยห้าสิบเองนะเว้ย โอ้โหไอ้นกนี่แม่งโคตรได้เยอะเลยว่ะสองร้อยหกสิบแปดแม่งรวมเป็นเท่าไหร่แล้วเนี่ยโอ้โหพันสี่ร้อยสี่สิบสองอืมแค่นี้ผมก็ถอนได้แล้วเหลือ bet อีกตั้งสองครั้งน่ะไหนมาลุ้นดิโอ้โหอืมเสียไปว่ะไม่เป็นไรลุ้น bet สุดท้ายโอ้ไม่เสียอีกแล้วโอ้โห เออ เท่านี้ก็พอวะพันสี่อะครับ อือหือ ก็เท่านี้ก็พอแล้ว เดี๋ยวเฮียต่อขอตัวไปถอนเงินก่อนนะครับทุกคน ใครที่ชอบใจเนี่ยก็กดถูกใจกด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ หรือใครที่อยากเล่นที่เดียวกับเฮียเต๋าก็กดไปที่ลิงก์ด้านล่างเลย หรือว่า add ไปที่ไลน์ที่เฮียเต๋าขึ้นไว้มุมล่างขวาได้เลยครับ